สวัสดีครับ เอฟซีพ่อใหญ่เปียกนะ เอฟซีรถไถน้อย เจ้าและดงนะครับ มีเอฟซีขอมาครับ โอ้ย หลายคนอยู่ครับ ลงอีกแน่พ่อใหญ่เปียก มันเป็นจั่งใด ล้อรถซิ่งนะ ล้อเหล็กซิ่ง ทูอินวัน มันเป็นจั่งใด เบิ่งเผินๆ มันก็คือล้อรถ ล้อเหล็กไถนานะครับ เดินตามทั่วไปนี่แหละครับ แม่นบ่ครับนี่ นะ บาดนี้มันสิต่างกันหม่องใด มันมีกันจมในตัว ก็คือ นี่แหละครับ เฮาตัดแผ่นเหล็กนี่ครับ ตัดแผ่นเหล็กประมาณจัก 6 ถึง 7 เซนนี่ นี่ประมาณนี้ อันยาวประมาณ 25 อันยาวประมาณ 25 เซน เว้าแล้วก็คือให้มันส่ำกัน ส่ำกันกับที่มาน้ำมันนี่แหละครับ เท้าหรือตีนหรือเกล็ดนะ มาน้ำมันนี่แหละครับนะ ทีนี้ก็มาเชื่อมต่อใส่กัน เชื่อมใส่กันให้มันเป็นสามเหลี่ยมครับพี่น้อง นี่ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะ เวลาเคลื่อนที่บาดนี้ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวขับเคลื่อนนะ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวรับแรงรับนะ แรงรับนะ ในตัวนะครับ แรงรับในตัวนะ หมายความว่ากันจมมันละ อันถอย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวขับ ตัวนี้ก็เป็น ทั้งนี้เป็นตัวรับนะ กันนี่ กันจม ขับเคลื่อน กันจม ขับเคลื่อน กันจม มันอยู่ในตัว บาดนี้ ตัวกันจมนี่ มันขับเคลื่อนนำบ่ ก็ขับเคลื่อนคือกัน มันทั้งขับเคลื่อนทั้งกันจม อยู่ในตัวคือกัน นี่แหละครับ เฮาบ่ต้องไปยากในการขันน็อตเชื่อมกับล้อยางครับ มันยาก บาดนี้ เมื่อล้อกว้างขึ้นนี่ แรงเสียดทานก็หลาย มันเลี้ยวยากครับพี่น้องครับ เวลาเฮาสิซ้อนคันจั่งซี้มันก็ยากนะ ซ้อนคันก็ยากอีกนะครับ เวลาเฮาซ้อนคันมันก็ยาก มันบ่ชิดมุมไฮ่นานะครับ มุมไฮ่นา แก่ไฮ่นา แก่คันแทนะครับ นี่แหละครับ ข้อดีนะครับ ข้อดี ง่าย นี่ครับ ก็เฮ็ดคือจั่งรถไถเดินตามมาทั่วไปเลย ขันน็อตออกสี่ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็เอาล้อใส่ นี่ นาน้ำ นาตม นาหยัง ผ่านมาเบิดแล้วเด้ครับนี่ หกนาแล้ว ตั้งแต่เปลี่ยนมานี่นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนล้อเหล็ก มีกันจมในตัว ทูอินวันมานี่ครับ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ